ในวันว่างๆนะครับ ผมไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะครับ ในเกม roblox เกมปลูกผักก้าอีเวนต์ก็ทำหมดแล้วนะครับ ผมก็หาเกมเลื่อนไปเลื่อนมานะครับใน roblox นะครับแต่ก็ไม่เจอเกมอะไรเลยครับจนผมได้มาเตะตากับคนคนหนึ่งนะครับที่กำลังเล่นเกมที่มีชื่อว่า Fish อยู่ ผมก็เลยจอยตามเข้าไปนะครับเพราะผมอยากรู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงเพราะผมไม่เคยเล่นนะครับ เปิดเกมมานะครับ ผมก็ อยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเบ็ดตกปลาพร้อมด้วยครับ แล้วก็tutorial สุดโหดนะครับ หลังจากนั้น เกมก็สอนให้ผมตกปลานะครับ ผมก็ลองทำดูนะครับ ด้วยการเดินมาตามที่มันบอกนะครับ แล้วมันก็บอกว่าให้หยิบเบ็ดตกปลานั้นมาแล้วก็วางลงนะครับ ด้วยการรอชาร์จแบบนี้แล้วก็วางกดปุ่มนะครับ หลังจากที่กดเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับมันก็จะมีปุ่มป๊อปเด้งออกมานะครับ ขึ้นตรงหน้าจอแล้วครับ ให้เรากดปุ่มตามที่มันบอกนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ เจอกับแอนิเมชันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กดไปนะครับเห็นไหมเกิดละมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วให้เราแบบพยายามเอาไอ้แท่งยาวๆอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปอยู่ที่ลูกศรที่มีปลาอยู่นะครับ เราก็จะได้ปลามาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งนี่คือปลาตัวแรกที่ผมได้จากเกมเกมนี้นะครับ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือผมจะเอาไปขายนะครับ ไม่รู้ว่าขายแล้วมันจะได้เงินไหมมาดูกัน โอเค เรามาลองดูกันนะครับทุกคนครับมันจะเป็นยังไง let's go โอเค กดฉันต้องการขายจะสิ่งนี้ขายปลาตัวนี้นะครับ ก็กดไปแล้วโอ้โหดูเหมือนว่าเราจะได้กล่องมาด้วยนะครับ ว้าว กล่องโคตรไทยโคตรคูลไม่รู้ว่ามันเป็นของดีไหม เปิดไปเรื่อยครับ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ได้มามันเกลือหรือไม่ หลังจากนั้นเพื่อนผมนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเขาชวนผมว่าเฮ้ยขึ้นเรือดิดิพี่ ผมมีเรือสุดโหด เป็นเจ็ตสกีด้วย โคตรเท่ระเบิด โอ้ยขึ้นยากจังอ้าย เฮ้ย หยุดติ๊ก อะเฮือโอเคเราขึ้นแล้วนะครับ ไปเราไปผจญภัยกันครับ ไปตามหาวันพีชทุยไม่ใช่ละ โอเค เราก็จะออกเดินทางไปเกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็เน็ตค่อนข้างกากนะครับโทษทีนะครับ โอเคเราก็มาถึงเกาะแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ เกาะก็จะเป็นเกาะอะไรไม่รู้นะครับ มีท้องฟ้าแบบมีหมอกสีเขียวด้วย ว้าวโคตรเจ๋งเลย โอเคที่นี่ไม่มีหาเลยเลย เดินไปเดินมานะครับ ผมก็เจอกับชายฉกรรจ์สองคนนะครับกำลังตกปลาอยู่ ผมก็มาแจมด้วยนะครับด้วยการใช้เบ็ดตกปลาสุดโหดสุดโหดของผมนะครับ ที่ได้มาจากพระบุรุษไททันนะครับ ตบเลยนะครับ let's go กวางเบ็ดไปพร้อมแล้วก็วิ่งได้แล้วนะครับ โอ้โห ทุกคนได้ปลาไม่ใช่ไม่ใช่หนังยาง ตบไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ตบไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ตบไปโอ้โหได้ปลาเลยวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนดูดิโคตรเท่เลยปลาสีฟ้าโอ้ my god โอเค ตอนนี้ก็มาตบรอบที่3แล้วนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ปลาอะไรนะครับ อะเฮือได้ปลาสีฟ้าอีกแล้วนะครับ ผมนี่ช่างดวงดีเหลือเกิน โอเค ตบรอบที่4นะครับ รอบที่4ได้ปลาสีดำนะครับ โอ้โหนี่ก็เท่อยู่นะครับ โอเค พอแค่นี้ครับ เราจะไม่ตบต่อแล้ว โอ้โหแหลกอะไรวะเนี่ย เราจะออกเดินสำรวจกัน หลังจากที่ผมเดินสำรวจไปสำรวจมานะครับ ผมก็เจอกับอะไรไม่รู้นะครับ ที่เป็นบกที่ซื้อนะครับ ดู pay to win ชิบหายนะครับ ไม่ซื้อดีกว่านะครับ หลังจากนั้นผมก็จะออกไป ทะเลนะครับ เพื่อผมจะไปตกปลาสุดเจ๋งนะครับ ผมก็ทำการซื้อเรือลำแรกในชีวิตนะครับ ซึ่งมันเป็นเรือไม้กากานะครับ แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะเริ่มมืดแล้ว แล้วคือทางแม่งมืดชิบหายนะครับ ถามจริงคือใครจะไม่มองเห็นว่าตะเกียงกากาของผมแม่งมันไม่สว่างเลย มันมืดมาก เอาละหลังจากที่ผมได้ทำการขับเรือออกมานิดหน่อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการตกปลาตรงนี้เลยนะครับ โยนคันเบ็ดไปแล้วก็ตบนะครับ ผมก็ตบไปเรื่อยๆนะครับ ตบไปเรื่อยๆ ตบไปเรื่อยๆ ได้ปลามาค่อนข้างที่จะ เยอะมั้ง โอเคครับทุกคนครับ ผมว่าผมเจอเรื่องชิบหายละ คือผมออกเดินทางมาจากเกาะสีเขียวใช่ไหม แล้วคือผมออกมาไกลค่อนข้างที่จะไกลมากนิดหน่อยมั้ง แล้วหลังจากนั้นผมก็จะหาทางกลับเว้ย แล้วผมหาทางกลับไม่ได้ ก็แปลว่าตอนนี้ ชิบหายแล้วไงทุกคนครับ กูหลงทางไปที่เรียบร้อย ติดตามตอนต่อไปได้เลยไอ้หำน้อย
เฮ้ยอย่าห้ามกูเด้ไอ้สัตว์เอ้ย กูบอก